สวัสดีทุกคนครับผมกับผมเคียร์คุณผมจะได้ไหมครับรัก
อ่าเดี๋ยวไม่ใช่ วันนี้เรามากันในธีมอะไรไหน พูดว่าไง <laughs> ใช่แล้วเมีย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 ว
หรือพ่อง
เอาหยาบคายโอเคเอาดีๆแล้วครับก็วันนี้นะครับเราก็กลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับแล้วก็เปิด Lucky Block ภูเล่ากันนั่นเอง ซึ่งผมคิดถึง Lucky Block ภูเล่านะก็เลยกลับมาเปิดนั่นเองก็จำได้ว่าไอ้ Lucky Block เนี่ย
เกมแคส หรือยัง
ไม่ใช่เกมแค่ไอ้ Lucky Block เนี่ยระเบิดเยอะมากๆนะครับแล้วก็แบบอานุภาพทำลายล้างแต่ละปืนแต่ละอันนี่สูงมากเลยนะครับแล้ววันนี้เรามาสู้กับอะไรไหนอ่านซิ
โหง่ายๆด็อก
ดอกกระบาแล้วโอ้ยแต่วันนี้เรามาสู้กับ cat กันนั่นเอง ซึ่ง cat ตัวใหญ่นะบางที ไหนดูดนมดูดนมแม่ จุ๊บจุ๊บ <laughs> ทำไมแม่ไม่มีไส้อ่ะ
แม่ข้างในโป่งมากเลยอะข้างใน
เออใช่ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปเปิดฮะ
แต่มึงแต่มึงนี่ กินคล้ายกันนะใครกินคล้ายแม่นะกูก็คล้ายมึง
มึงไม่ขาย มึงมาเป็นคนไอ้บ้าไอ้คน
กูแมว
อ้ายฆ่าแมว เดี๋ยวเรามาเล่นเปิดหกกล่องเหมือนเดิมนะครับ มาวางเลย
แต่อะไรครับเนี่ย
หนึ่ง สองห้าหกแล้วจะมาวางใกล้กันทำไมเนี่ย
สอง
โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มเปิดกันดีกว่ามา มาเริ่มกล่องแรกปึ๊บอุ้ย โอ้โห ได้ไข่สัตว์มา โอ้ย ต่อไปของเรา
โอ้โหได้เลยครับ
แล้วมันจะวางห่างกันทำแพ้อะไรเนี่ย เฮ้ย
อะไรอะไรวางให้กระบ่นไม่วางให้กระบ่นเออโหหายหมดเลยแล้ววางให้กันทำไมครับเนี่ย
อันนี้ก่อโซ่ โอ้ยได้แร่มา เอาคืนไป
เอาแรกกูคืนมา
เอาดอกให้แล้วโอ้ย
โอ้ยไฟไหม้ไฟไหม้
ไอ้ลาวา ไม่นะ มาอยู่แถวต้นไม้ด้วยสวยแล้วรีบเอาของก่อน ดาว ดาวอะไรวะ เดี๋ยวก่อน โอ้
โยนไม่
ย อันนี้เสียงโชค
ประเด็นคืออะไรรู้ไหม
ฮะ คืออะไร
creeper creeper กูฆ่าให้มันให้ lucky block กูมาอีก stack หนึ่งโอ้โห
แล้วจะไปเก็บทำไมล่ะ
กูรู้มันคืออะไรเอากูตายหาแล้ว
เฮ้ย อันนี้แร่อะไรอ่ะ ภูเหล้าอะไรวะเนี่ย ไม่รู้แต่น่าจะดีนะครับ ดีแล้วเราต้องทำอะไรรู้ไหมครับ
ไปใช่ไหม
คราฟสิครับรออะไร เราอย่าไปยอมมันอย่าไปหยอกมันเดี๋ยวมันแก้เราก่อน เอ้า คราฟไม่ได้ เดี๋ยวก่อนจะพึ่ง โอ้ยแร่ตกเลยอ่ะ แล้วไฟไหม้ด้วยอ่ะ
โอ้แหลกอ่ะ
เราแร่กูตกไปไหนเนี่ย โอ้โหวนแร่แล้วดูไฟไหม้ <laughs> กูไม่อยู่แล้ว ต่อไป อันนี้เป็นที่ขุด เออ ผมลืมเลยว่าไอเนี่ย ไอที่เราเปิดได้นี่เราสามารถขุดได้นะครับ เนี่ย นี่ไง มาครับทุกคนก็กลับมากันอีกรอบนึงนะครับ เมื่อกี้นะครับ ผมก็เพิ่มไปพิมพ์ทับเคลียร์ของตีนะครับ ตอนนี้ผมได้เสพมาคืนแล้วนะครับ ฮัลโหลไอ้แมว
ผมก็ไม่เข้าใจอะไรแรงบันดาลใจให้มันขับเคลียร์ของตัวเองไม่เข้าใจแบบ
กูพิมพ์ผิดกูจะปิดฝนโอ้ยพิมพ์ผิดโอเค
สุดๆ
เดี๋ยวเรามาค้ำรองเท้ามันก่อนนะครับ โอเค ต่อไปผมก็จะเอาดาบนะครับ เพราะว่าไอ้ข้างหน้าเราเนี่ยมันชักจะมากเกินไปแล้วนะ มันชักจะเหิมเกินกว่าเราไปแล้วครับดาบไม่ได้ มันต้องใช้สติ๊กของมันนะทุกคน ซึ่ง
อันนี้ปะอันนี้ปะอันนี้ปะครับ
นี่ไง อ๋ออันนั้นนะมีแล้วว่ะโทษทีว่ะ มาครับสิครับรออะไร นี่ไงได้ดาบมาแล้ว ไอ้แมวเหมียวเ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 มียวอ้า
อะไร อะไร อะไรแรกกับกูก็ได้กูก็มีอะไรหรออะไรหรอ
อะไรฮะไอ้แมวเหมียวอ้า
มันระเบิดมันจะตีทำไม
อ่าแล้วจะตีทำไมบอยอย่าตีบอยเออไปแล้ว
ต่อยหน้ามึงกูไม่ได้ตีอะไรเลย
บอกแล้ว Lucky Block นี้ระเบิดเยอะ เฮ้ยแอปเปิลกินเลยพูเร่าดีมแอปเปิล จ้า
สงสัยผมแบบไม่ไม่เปิดประเด็นคงมันคือว่าเปิดแล้วผมอะไรเงี้ย
วายบินไม่ได้ไอแมวกากไอแมวกาก
ไป ตั้งกองขวาเดี๋ยว
อันนี้แร่อะไรอ่ะอ่านไม่ออกชาร์จเจนเหรออ่านโคตรไทยเลยโอ้โหแอปเปิลแล้วก็ lucky block เข้าตัวกูเพิ่มไปเดี๋ยวบอย เฮ้ยอันนี้ถ้าจำไม่ผิด อ่าอ๋อบอลตายนี่เองขอโทษขอโทษเมื่อกี้ไม่รู้
ต้องให้อภัยกันได้แต่เจอกูไอเป็ด
เอ้ยอันนี้จำได้อันนี้อ๋ออันนี้กินได้ดีกว่าหรือว่าปลาได้
จำได้จำได้คือกูจำได้เหมือนกัน
ปึ๊บว้ายไอ้ไปปั๊บปั๊บ อะไรอ่ะไหนของอ่ะ อ้าวของไม่ drop อ้าวแล้วอลังอันนี้ drop แล้ว เฮ้ย drop ธนูเหรอไม่ใช่แล้วกูไม่ใช่แล้วกูไม่อยู่แล้วบอยแกล้งเหรอขี้แกล้งเหรอเราอ่ะ เฮ้ยเอาจริงๆเรากลับมาเปิด lucky block เก่าก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยของมันเยอะมากเลย อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันคือขนมปังนะหรือมันเป็นหนังว่าผมจำไม่ได้
อยู่ไปคนเดียวฮะ
อันนี้เป็นแอปเปิลที่ดีที่สุดแล้วนะ นี่ไงพูไลแอปเปิล โอ พี ดีสุดแล้วแต่ผมเกลียดไฟไหม้มากเลย อันนี้เป็นก่ออะไรอ่ะไม่ดูนะครับต่างกันตรงไหนวะเนี่ย
กูงงว่าแร่มันเยอะเหลือเกินทำไมต้องสร้างแร่มาเยอะด้วยวะไม่เข้าใจ
ก็แร่เยอะดีแล้วจะได้เลือกกันเยอะๆไง
ขี้เกียจเลือกอ่ะ
โอ้โหอีกพีมึงอยากได้ไม่ใช่เหรอมึงเอาไปเลย
ไปกระตุก
คลิปคลิปที่แล้วคลิปไหนที่มันไปอีกพีเนี่ยจัดให้เอาไปเลย เฮ้ยเฮ้ยหัวใจโอ้นี่ไงบ้านแล้วเป็น buff จริงด้วยโอเคแล้วพอได้หัวใจนี้มาเอฟเฟกต์บีแล้วก็มีเลยนะครับเยี่ยมยอด
บังคับเกาะไม่ได้บางแร่บางแร่บังคับเกาะไม่ได้
ครับก่อไม่ได้เหรออ๋อบางแร่อันนี้ปืน ultimate
อย่ายิงนะ
อ้า เอาทำไมเราตายบอยไม่ตายอ่ะโอ้โหระเบิดอย่างเยอะ
กากไงคุณแมวกากก็ประมาณนี้แหละ
คุณแมวกากเรียกไผ่ล้ออะไรชิบหายเรียกยิ้มไม่ต้องเรียกกูก็ได้นะ
แมวโง่อ่ะ
อันนี้แมวนะครับมัน lucky block เยอะไป อันนี้เป็นก่อหนังโอ้โหก่อหนังโคตรกากไม่เป็นไรใส่ไว้ก่อน อันนี้ดาบภูเล่าอ๋อได้อยู่ได้อยู่แต่ผมชอบอันนี้มากกว่า เอฟเฟกต์มันก็ อันนี้น้อยกว่านี่หว่านี่สามสามอ้ายโอ้ยแล้วประเด็นคือเราอยู่ใกล้บอยแล้วตัวเราลอยอ่ะแย่แล้ว อ้าย
ยาที่รักที่รักไม่ได้ตายเหรอ ยิงให้ยิงให้ให้
โดนระเบิด โดนระเบิดตัวเอง
ให้ตี ให้ตีเป็นสิบปีแล้วผมให้ค่าผมไม่ได้ครับ
อย่ามายุ่งเสียงโชค อะไรวะเนี่ยโอ้โหไก่
คุณทำ ชุบ
ปึ๊บโอ้ยระเบิดทั้งระเบิดทั้ง ที เอ็น ที อันนี้หัวใจอันเดิมเลยนะครับ อันนี้แร่ภูเหล้าอ๋ออันนี้ได้แล้วนี่หว่า
ชุบ
ปึ๊บ คลาสสิกไม่เอานะครับอันนี้เป็นรองเท้า
เนี่ยแต่อะไร อะไรเนี่ย
รองเท้าธรรมดาแย่แล้ว ชุดเกราะยังไม่มีเลยแล้วไม่รู้ว่าแร่ไหนมาครับชุดเกราะได้เดี๋ยวค่อยไปรอแล้วกันโอ๊ย
ว้าย
อะไรอ่ะบอยตีเหรอ
ไม่ได้ตีกูยิง
ต่อไปเฮ้ยอันนี้แร่เฮ้ยอันนี้แร่ดีอ๋อมัน enchant น่าจะดีนะครับโอเค ปึ๊บดาวอันนี้ถ้าปาแล้วมันจะเป็นภูใช่ไหมนี่ไง ต้องลองใส่คนว่ะ
หมด หมดแล้วจริง
อ้ายนั่นไงเป็นพูจริงด้วยพูลอยจะสูงเลย
อีเป็ด
สมแล้วที่เป็น lucky block ระเบิดนะครับระเบิดเยอะจริงๆโอเคนะทุกคนก็กลับมากันอีกรอบนึงนะครับหลังจากที่เกม crash ประมาณสี่รอบนะครับแล้วมันจะ
อุ้ย
crash อีกเหรอเนี่ยแล้วมันได้แต่อะไรวะเนี่ยโอเคทุกคนผมจะรีบเปิดละผมกลัวเกม crash อันนี้อะไรอะขนมปังสีดำขนมปังเยอะมากทุกคน
เมื่อกี้ขนมปังที่ห้องกูไหม
<laughs> มึงมีขนมปังที่ห้องด้วยเหรอ เอาไปกินย่า เอาเอาเฮ้ย มันคือบัฟอะไรอะ เป็นไรไหม
อุ้ยบักบักเลย
เอาฮะตกใจหมดโอ้ยไอ้ชิบหาย อันนี้ดาบดำ damage ก็ไม่เอาแล้วกัน ผมว่าดาบไหนมันเกินแบบโอเวอร์ขึ้นไปอ่ะมันใช้ไม่ได้แน่นอน นะครับจากประสบการณ์
โอ้บักเลยอ่ะพี่โอ
อย่ามาเวอร์ <laughs> นี่แค่ยิงธนูใส่กระต่ายชิบหายปึ๊บเอ้ยอันนี้เป็นกระทาผมจำได้ยิงแรงอยู่
เอามาเคแล้วป่ะ
ใช่วะ ไม่แรงนี่หว่าแค่แบบกระเด็นไกล
เกาะ เกาะแดงกูแปดอันมึงให้แรงไง
<laughs> ก่อแดงแปดอันไม่แรง <laughs> ปึ๊บอันนี้เสี่ยงโชคกันละส่วนมากมันจะเสี่ยงโชคมันก็แต่แต่พวกเนี้ยโอ้โหไอ้พวกมันเผาอะไรเนี่ยกับไก่เนี่ยโอ้ยอันนี้อะไรอ่ะคูดาบไม้คูคูโอ้โห
สำหรับคนกูคุยกับมึง
คูจริงว่ะถือแล้วเลือดสองร้อยอ่ะโอ้โหโคตรเยอะโอเคแต่ว่าต้องถือตลอดนี่ว่ะ แต่ว่าตีไม่ค่อยดีเดี๋ยวเนี่ยโอเคทิ้งไป
ชิบ เฮ้ยได้ได้กางเกงมาเนี่ย
ปึ๊บ อันนี้ไข่ อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เป็นมันพูเหล้านะครับ โอเคกินไม่ได้ไม่ใส่ชุดเกราะแล้วเหรอกลัวเกม
ชิบ คืออะไรวะ
crash อ่ะดิ
อันนี้ไม่เห็นกูใส่อะไรอยู่
อ้าวใส่อยู่เหรอเออใส่อยู่นี่ว่าทำเป็นเปรี้ยวทำเป็นเปรี้ยวฮะทำเป็นเปรี้ยวเฮ้ย
ก็ไม่เห็นเจ็บเท่าไหร่เนี่ย
ว้ายเอ้ยโอ้โหธนูนัดเดียวตายคิดเอาอ๋อเราไม่มีชุดเกราะนี่ว่าลืมไปตกใจแล้ววะเนี่ย
ใส่ดิใส่ใส่เลยใส่เลยไม่ใช่ว่าหรอก
<laughs> โอ้ยเกตโซโลอ้าวในกล่องกูวะเนี่ย
เอามาเปิดใกล้กู
<laughs> ไม่เป็นไรบริจาคธนูให้เด็กกันไป นะจริง
ของกูธนูธนูของกูหรือของมึงวะ
ๆของน่าจะของบอยผมจำได้ว่าไอ้ภูเหล้าบอลเนี่ยเป็นภูเหล้าที่อันตรายที่สุดในโลกเพราะว่า
มึงไม่ต้องจำได้เพราะตอนแรกมึงยิงกูแล้ว
เพราะว่า ฮะ
ตอนแรกมึงยิงกูแล้ว
ลูกดวงตาเนี่ยนะ
เออ
อ๋ออ๋อนั่นเป็นปืนนี่หว่านี่มันเป็นลูกบอลโอ้ย creeper อุ้ยตกใจหมดเลย creeper
ไม่ประเด็นคือมึงยิงกูแล้วมึงกูไม่ตายตั้งใจ
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เป็นแร่ เอ๊ะ
อ่าเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
เดี๋ยวรอนมาก่อนมันคืออะไรวะเอ๊ะอันนี้คือดาบอะไรวะเนี่ย
แหละ
อ๋อได้อยู่ damage เยอะอยู่เนี่ยโอเคงั้นผมเอาดาบนี้ละกัน เรียบร้อยมาสิบกล่องสุดท้ายอะไร
มึงรู้ มึงรู้ได้ไงว่าดาบมันดีกำลังกูเก็บเลย
ก็มัน damage เยอะ อ้ายโทรบ๊อบอุ้ยตกใจหมดเกือบแล้วไอ้โทรบ๊อบเนี่ยโทรหาบ๊อบไปเนี่ยขนมปังไม่เอาขนมปังมันถามว่ามันดีไหมมันก็ได้อยู่แหละแต่ผมขี้เกียจกินเยอะเก็บเยอะนะโอ้ยระเบิด
วางโอ้โห
ตรงสุดท้ายเรียบร้อยหมดแล้วบอลหมดยัง
หมดแล้ว หมดแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็สู้กับบอสเลยดีกว่า เอาละครับตอนนี้พวกเราจัดของเสร็จนะผมมาไปสู้กับบอสกันแล้วนะครับก่อนที่จะไปสู้กันนะคุณอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองคนได้ผมช่วยด้วยช่องเหมือนเดิมเนาะโอเคครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกินเอฟเฟกต์กันดีกว่าผมเกรงว่าถ้าเรากินเอฟเฟกต์เยอะเกินเนี่ยเกมมันจะ crash นะครับเพราะฉะนั้นผมจะกินแค่แอปเปิลลูกเดียวพอนะอ่ะนี่อ้าว
อุ้ย
ก็ไม่วาบดีว่าเอ้ยก็ไม่เยอะดีว่างั้นจัดคุกกี้ต่อโอเคคุกกี้ก็น่าจะเหลือพอแล้วนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไปสู้กับน้องแมวกันดีกว่ามาเลยน้องแมวน้องแมว
วี วิววิวอ้าว
น้องแมวจ๋าหวัดดีน้องโอ๊ยไอ้เอ้า
อ้าว
น้องแมวเอ้า what the
มี
cat ฮัลโหลโอ้โอ้โอ้
What the cat คืออะไรวะ
บอย บอยตัวอะ อ้าวแค่นี้เองเหรอ ทุกคนไม่ต้องแปลกใจนะว่าทำไมผมไม่ใส่รองเท้ากับบอยเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันมีบั๊กทำให้เรา
ใช่ใช่ผมไม่ใส่รองเท้าไม่ใส่รองเท้า
อ๋อเหรอใส่อยู่เหรอ
ไม่ใส่สักอย่างอ่ะ
<laughs> เออบอยไม่ได้ใส่สักอย่างนี่หว่าโอเคผมว่าแมวมันยังน้อยไปว่ะผมขอสู้อีกรอบหนึ่งโอเคมาพร้อมลุย
มึงถอดชุดดิ ถอดชุดมึงถอดชุดดิ
ลุยพร้อมลุยกับแคทมาเลยแคทน้อยไม่กลัวหรอกต่อให้หมดนี่เลยจิ๊บจิ๊บอ่ะบอย โอ้โหยแมวเอาเราไม่เข้าเลยดูดิคือแบบผมตีแมวทีเดียวตายครับทุกคน โอ้โหย มาต่อไปเป็นศึกของเราพร้อมหรือยังพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับไปรับ
ยา
ไม่ต้องทำอะไรปล่อยให้ฟ้าผ่า
เอาเลยเอาเลยอ๋อเจ็บจังเลยโอ๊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 ยตาย้
เย ชนะเอ้าทำไมชนะ
นั่นดิแปลกใจจังเลยมึงชนะได้ไงวะ
เมื่อกี้บอลไม่ได้เมื่อกี้บอลได้ใส่ชุดเกราะไหมอะ
ไม่รู้เมื่อกี้ดูสิไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เอาดีๆเมื่อกี้บอลได้ใส่ชุดเกราะไหม
ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่แล้วทำไมบอยโดนฟ้าผ่าไม่ตายวะ
ทำไมยังไม่ตายเลือดกูดีทันด้วย
อ๋อเลือดเลือดดีทันอ๋อแล้วทำไมบอยไม่ใส่ชุดเกราะบอย
อ๋อพอดีว่าแบบไม่ได้เปิดไม่ได้ชุดเกราะเลยอ่ะดูดิ
<laughs> ไหนขอตีอะไรเอ้าถึงมีชุดเกราะก็โดนกูตีตายอยู่ดีหรือเปล่า
เปิดไม่ได้ กูไม่กินบัฟ
เอากินบัฟดิอะ
<laughs>
ก็ไปตายดีกว่าเอาถือว่าบอยพลาดแล้วกันเนาะทุกคนก็อย่าไปอะไรมากนะครับ
โอ้ยผมลืมไปเลยผมมีของโอ้ตายแล้วมันไปได้ยังไงวะผมแม่งเอ้ย
<laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เราสองกันนะผมไปเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบายพูดดิ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พูดไปแล้ว
พูดดิพูด
พูดแล้วบ๊ายบาย